ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตอนนี้นะคะก็เร่งไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่ลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่และก็เสาไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะคะขณะที่อาคารเทศบาลก็เสียหายหนักนะคะต้องปิดทำการไฟฟ้ายังใช้การไม่ได้ค่ะ จากกรณีกลุ่มคนร้ายไม่ทราบกลุ่มและก็จำนวนกระจายกำลังเข้าก่อเหตุทำร้ายเจ้าหน้าที่และก็ระเบิดเสาไฟฟ้ารวมเสจุดเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตเสนายบาดเจ็บเสนายนอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีกเสรายในจำนวนนี้นะคะก็มีเด็กชายดานิชฮาเลาะอายุ3 ขวบพร้อมกับบิดาถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บด้วยเหตุเกิดนาเทศบาลตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีและคืนของวันที่28 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านเนื่องจากว่าไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่สำนักงานเทศบาลตำบลยะรังซึ่งก็เป็นจุดเกิดเหตุค่ะก็พบว่าได้หยุดทำการเนื่องจากว่าอาคารเนี่ยได้รับความเสียหายหนักผนังห้องมีรอยกระสุนปืนจำนวนมากกระจกเนี่ยแตกเสียหายเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดเพื่อให้ลบมาใช้บริการได้เหมือนเดิมส่วนไฟฟ้าตอนนี้ยังคงใช้การไม่ได้นะคะด้านเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ได้เร่งเข้าซ่อมแซมบางส่วนแล้วยังคงเหลือในพื้นที่ตำบลระแวงที่เสาไฟฟ้า2 ตนนะคะได้รับความเสียหายอย่างหนักลมพาดอยู่บนถนนแล้วก็ต้องปิดการจราจรชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าและก็น้ำประปาใช้ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะคะ เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งติดตามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ โดยเฉพาะกล้องหน้าเทศบาลตำบลยะรัง และรอผลจากพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งปลอกกระสุนปืน อาวุธปืน ส่วนคนร้ายคาดว่ามีประมาณ 15-20 คน แบ่งกำลังตามจุดต่างๆ จุดแรกในซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ที่ด้านหน้าของเทศบาลตำบลยะรัง แล้วก็กระจายกำลังวางระเบิดเสาไฟฟ้าอีก 3 จุดหวังให้เสาไฟฟ้าล่มปิดกั้นเส้นทางไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เปิดทางหลบหนีเพื่อก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงยังคงติดตามไล่ล่าคนร้ายอย่างต่อเนื่องเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ